ก็หวัดดีเพื่อนๆนะครับ ยามเย็นนะครับ ยามฝนตกพรำๆกันทุกๆคนนะครับ วันนี้นะครับ ผมครูเอ็มนะครับ อาจารย์สุรศักดิ์เชื้อฉาย ร้าน เอ็ม อิเล็กทรอนิกส์ ตำบลด่านทับตะโก อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรีนะครับ ก็วันนี้นะครับมาในเก็บงานของลูกค้านะครับ พอดีลูกค้าต่อ power class D แล้วไม่จบนะครับ ไม่จบนะครับ ก็เลยส่งมาถึงมือหมอนะครับ ให้หมอมาตรวจเช็คให้หน่อย <laughs> นะครับ ก็ เรามาดูก่อนทำกันดีกว่านะครับ ก็มันมี step แรกเลยตอนที่เปิดฝามาก่อนทำนะครับ อันนั้นขอมาให้ดูนะ มันรู้สึกว่าเดี๋ยวหาว่าเอ้ยไปเกทับลูกค้าอีกนะครับ ก็อันนี้คือผม ยึดบอร์ดใหม่นะครับ ยึดวงจรใหม่นะครับ ก็ยึดน็อตยึดอะไรใหม่นะครับ แล้วก็ มีชุด protect ตัวเล็กด้วยนะครับ ชุดโพทง protect นะครับ อยู่ตรงนี้ นะครับ ของเดิมจะเป็นแบบนี้นะครับ ของเดิมเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็สายไฟของเดิมนะครับ นี่ครับ อยู่ในถังขยะ นะครับ นี่ อืม ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็คือ อ่า มือสมัครเล่นนะครับ ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ แต่รู้ว่า อ่า บวกคือไฟบวกอะ ลบคือไฟลบอะ เจ เอ็น ดี คือกาวอะ ประมาณนี้ครับ ก็คงลาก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 นะครับ ก็คือลาก ก็คือผมเปิดมานี่ถึงกับงงนะครับ เล่นสายดำทั้งเครื่องอะ ลากวนกันไปวนกันมาวนกันไปวนมาคละกันไปคละกันมานะครับ ก็ จัดว่า <laughs> งงนะครับ แล้วก็อาการคือเปิดเครื่อง oscillate เลยครับ เปิดปึ๊ก oscillate ทันทีเลยนะครับ ก็มีคลื่นความถี่รบกวนทันทีเลยนะครับ ผมก็ทำการรื้อสายไฟของเขาออกทั้งหมดนะครับ วางจัดตำแหน่งวางอุปกรณ์ใหม่ ตอนแรกอ่าตัว class D จะวางตาตั้งมา วางตาตั้งมานะครับ เชื่อมสายไม่สะดวกนะครับ ยึดใหม่นะครับ ตัวอ่าตัวแรงจ่ายก็อยู่มาที่เดิม protect อยู่ที่เดิมนะครับ เดี๋ยวต้องลากสายใหม่ทั้งหมดนะครับ เดินสายใหม่อะไรใหม่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ซ่อมนะครับ รู้สึกว่า อ่า โดนเปลี่ยน ไอ ซี ไป เปลี่ยน ไอ ซี ไปสองตัวด้วยกันนะครับ ทางนี้ด้วยอีกสองตัวนะครับ โดนเปลี่ยน ไอ ซี ไปอีกสองตัวนะครับ ฝั่งละสองตัวรวมแล้วสี่ตัวนะครับ <laughs> ก็เล่นเอาสลากมั่วเลยลากไปลากมารู้เรื่องครับ ไอ ซี ตัวผลิตภัณฑ์นะครับ เสียหายนะครับ ก็ ไม่ต้องกลัวครับก็ดีนะครับ MOSFET ยังรอดอยู่นะ MOSFET ยังรอดอยู่นะครับ ก็อันนี้ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เหลือทำการ เดินสายไฟนะครับ แล้วก็เก็บงานต่างๆนะครับ ก็อันนี้คือก่อน อ่าจะพูดว่าก่อนทำไม่ได้ก่อนทำจริงมันเปิดฝามามันอีกอย่างหนึ่งครับ อันนี้คือช่วงอยู่ในการทำนะครับ ตัวก่อนทำไม่ได้ไม่ได้ทำคลิปไว้นะครับ ก็ลื้อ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 เลย เช็คซ่อมก่อนเลยนะครับ อันนี้อยู่ในช่วงดำเนินงานดีกว่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็ไปเสร็จแล้วก็ test เสียงให้ฟังนะครับ ว่าเป็นเช่นไรนะครับนะโอเค ตัดไว้ประมาณ สามสี่ นาทีนะครับ เดี๋ยวก็อ่ะเดี๋ยวผมขอ ลงมือจัดการ ให้ฟื้นชีวิตมันขึ้นมาก่อนนะครับ โอเค เอาเราก็มาต่อกันนะครับ ข้ามคืนกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ไม่ได้ทำคลิปตอนกลางคืนนะ พอดีเครื่องตัวนี้มาเสร็จอยู่ประมาณเที่ยงคืนกว่าๆไม่ไหวนะครับ ก็เลยนอนนะครับ ไม่ไหวผมก็เลยนอนนะ ก็เดี๋ยวมาเทสกันตอนเช้าดีกว่านะครับ พอดีเก็บงานเสร็จตอนประมาณเที่ยงคืนกว่าๆไม่ไหวง่วงนอนก็เลยไม่ทำคลิปนะครับ มาทำตอนเช้านะ ก็ต่อจาก ก็อ่าต่อจากคลิปอ่าที่ว่าตัดไปนะครับ เป็นคลิปที่ว่าก่อนทำนะ อันนี้ก็หลังทำนะครับ เสร็จแล้วนะครับนะ เดี๋ยวเรามาลองเสียงกันนะครับ ว่าแนวเสียงเป็นเช่นไรนะครับนะ ก็มาดูภายในก่อนนะครับ อาจจะยุ่งเหยิงนิดๆนะครับ สายไฟ เอ ซี นะครับ พัดลมไฟวงไฟวิ่งนะครับ อาจจะยุ่งเหยิงด้านหลังนิดๆหน่อยๆนะครับ เพราะด้านหลังมันมีอ่าการลากสายที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ แต่ก็ดีกว่าของเดิมเยอะนะครับ <laughs> นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเสียงกันนะครับ อ่า ปลั๊กไฟนะครับ ปลั๊กไฟเสียบเรียบร้อยนะครับ ลำโพงสัญญาณเข้าเรียบร้อยนะครับ แล้วก็อ่าตู้ลำโพงภายในนะครับ อันนี้ตู้ลำโพงภายใน นี่สายอินพุตเข้ามา โอเคครับ ตัวนี้เบเกอร์ตัวนี้เป็นของ power ตัวนี้นะครับ ก็อันนี้สำหรับ test นะครับ ก็คือทำไว้นะครับ ก็คือว่าอันนี้คือของ power ภายในครับ ตอนเปิดปุ๊บเรายกอันกลางปุ๊บก็จะมาลำโพงตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเรายกนี้ลงเรายกอันนี้ขึ้นนะครับ เสียงจากภายในครับ ก็จะออกไปภายนอกนะครับ ก็คือไป test ตู้ลำโพงอื่นๆได้นะครับ ก็คือสายเส้นนี้ครับเสร็จ test ตู้ลำโพง แต่ถ้าให้เราเอ่อแต่ถ้าให้มันกลับเข้ามาก็ยกอันนี้ลงนะครับ ยกอันนี้ลงนะครับ ยกอันนี้ลงนะครับ แล้วก็ยกตู้ลำโพงภายในขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้ power ภายนอกนะครับ ยิงกลับเข้ามานะครับ ก็คือกลับเข้ามาตรงนี้ เข้าตู้ลำโพงภายใน แต่ว่าไม่ได้เข้าวงจรขยายนะครับ หรือว่าจะฟังนะครับ ฟังภายในเดียวก็สับตัวนี้ลงนะครับ ยกตัวนี้ขึ้นนะครับ อันนี้คือใช้ power ภายใน แล้วก็ขับลำโพงตัวนี้นะครับอ่าเป็นชุดสำหรับ test <laughs> สำหรับตู้ลำโพงนะกับ power นะนะครับ ก็อันนี้เราจะ test กับตู้ลำโพง เราก็ใช้กับ power นอก เราก็ยก power นอกนะครับ แล้วเปิดตู้ลำโพงในนะครับ ปิด power ในไว้นะครับ แต่ถ้าเราจะมาฟังฟังจากภายในนะครับ ก็สับตัวนอกลงนะครับ เปิดภายใน เปิด power ภายในนะครับ แต่ถ้าต้องการอ่าออกไปนอกนะครับ ก็สับนี้ลงนะครับ ยกนี้ขึ้นนะครับ ก็จะวิ่งออกไปนอกจาก power ภายในก็จะออกไปนอกไปครับตู้ลำโพงอื่นนะครับอ่ะก็อันนี้ก็คือ power อ่าจากด้านนอกวิ่งเข้ามาในตู้นะครับยกอันกลางขึ้นนะครับ โอเค มาลองเสียงกัน อ้าวลูกค้า พี่ชาสวัสดีครับ <laughs> พี่ชาไก่อบโอ่งราชบุรีนะครับ <laughs> เอาอะไรมาทำเราไม่รู้นะครับอ่ะนะครับ แล้วก็มาอันนี้เรียบร้อยแล้วนะ โอเค แล้วก็มาเปิด power กันนะครับ ต้องขอประทานอภัยลูกค้าด้วยครับ ไฟวิ่งอาจจะกลับด้านนะครับ เพราะว่าวงจรมันติดกับพัดลมกับสวิตชิ่งนะครับ ที่ว่าท่านจับน็อตมานะครับ ผมก็เลยกลับด้านมาไว้ฝั่งนี้นะครับ มันก็เลยจะวิ่งลงล่างนะครับ วิ่งลงล่างนะครับ <laughs> มันจำมันจำวิชาได้เปล่าไม่รู้เนี่ย ต้องถอดหมวกถอดอะไรเหนื่อยจำได้ <laughs> ขอบคุณครับ นะครับพิชานะครับ ไก่อบโอ่งราชบุรีนะครับ ส่งได้ครับ แต่ไม่ทั่วประเทศนะครับ
ให้หยุดดูบอกให้หยุดขายก่อน
<laughs> ลุงตู่บอกให้อยู่ขายก่อน
ให้ห้าบาท
อ่ะ เดี๋ยวเรามาเชื่อมต่อบลูทูธครับ นี่นะครับ ใช้บลูทูธนะครับเครื่องนี้นะครับ อืม เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ นี่ครับ ตัวนี้มีบลูทูธนะครับ อ๋อ ตัวนี้เปิดแล้วนะครับ โอเค เชื่อมต่อกับบลูทูธเรียบร้อยนะครับ โอเค อ่า เครื่องนี้เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ เปิดเพลงนะครับ เดี๋ยวหาเพลงที่ทดลองหน่อย
นึกก่อนนึกก่อน
ซาวหนังนะครับ โอเคครับ สักอันหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นบลูทูธนะครับ เครื่องเล่นอยู่ในตัวปีนะครับ อันนี้ อยู่ในตัวปี อันนี้คือปีนะครับ เอาบลูทูธฝังไว้ในปีเรียบร้อยเลยนะครับ นะ อืมอืม
จำไม่ได้ จำได้เปล่านึกก่อนนึกก่อน
จะให้ไฟวิ่งมันขึ้นนะครับ ผมเบาฝั่งนี้ไว้นะครับ ฝั่งขวามือไว้ เร่งอันซ้ายสุดไว้ จะดูไฟวิ่งมันขึ้นนะครับ บลูทูธนะครับ จ้าทอง มันเหลือบแสงอะ ไฟวิ่งวิ่งลงล่างนะครับเพื่อนๆนะ <laughs> พอดีมันจำเป็นนะมาติดสวิตชิ่งที่ลูกค้าเขายึดมานะครับ มันก็เลยต้องวิ่งลงล่างหน่อย เท่ไปอีกแนวนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองอีกข้างหนึ่ง นะมาลองอีกข้างหนึ่งนะครับ ถอดสเปคคอน ลองสิอีกสักข้างหนึ่งนะครับเพื่อความสบายใจของลูกค้า นะครับ
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow. Moving with the motion, following the light that sets me free.
โอเคนะเพื่อนๆนะ เรียบร้อยนะครับ จบไปอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็ตอนแรกว่าจะทำตอนกลางคืนนะ โอ้โห ดึกเหลือเกินไม่ไหว ผมแย่จัด ดึกมาหลายคืนจัดนะครับ ก็ตีหนึ่งตีสองมาเป็นอาทิตย์นะครับ ก็วันเมื่อคืนมันไม่ไหวอะเสร็จก็นอนเลยนะครับ ก็เลยมาทำคลิปให้ตอนเช้านะครับ ตัวนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ พร้อมส่งนะครับ วันนี้นะครับ รอบสี่โมงเย็นนะครับ ส่งถึงมือลูกค้านะครับ ก็โอเคนะครับนะ ของใครก็ดูหน้าตากันเองเนาะจำไม่ได้นะครับ <laughs> โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ จบสิ้นไปอีกหนึ่งเครื่องนะครับ ปิดงานไปอีกหนึ่งเครื่องนะครับ โอเค ก็ตัดบทเลยนะครับ วันนี้นะครับ ผมอาจารย์สุรศักดิ์เชื้อฉายนะครับ หรือที่เรียกว่าครูเอ็มนะครับ ร้านเอ็มอิเล็กทรอนิกส์ตำบลด่านทับตะโก อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พอดีพี่ชาไก่อบโอ่งนะครับ แกจะมาทำโน้ตบุ๊กนะครับ <laughs> เอาข้าวมาให้ด้วย โอ้ ขอบคุณมากเลยนะครับท่านใดมาแถวราชบุรีนะครับ ก็อยู่แถวแถวอ่าอะไรนะวังหอยน้องหอยนะครับ วัดน้องหอยนะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับ เข้าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ มาสองทางได้ทั้งคู่นะครับ เข้าตรงประตูซุ้มวัดน้องหอยนะครับ จากประตูซุ้มวัดประมาณสามร้อยเมตรนะครับ สังเกตนะครับ บ้านที่มีกำแพงนะครับ ชาไก่อบโอ่งนะครับ ชาไก่อบโอ่งโอ้ยสุดยอดมากนะครับ เมืองโอ่งราชบุรีนะครับ ไม่ได้มาใส่น้ำอย่างเดียวนะ มาอบไก่ด้วยนะครับ ก็ฝากกันด้วยนะครับ ชาไก่อบโอ่งนะครับพี่ชาอาชีพหลักไก่อบโอ่งนะครับ อาชีพรองเลี่ยมพระนะครับ อาชีพเสริมนะครับ เป็นมือเบสนะครับ <laughs> อาชีพที่สามเป็นมือเบสนะครับ อาอาชีพรองเป็นช่างเลี่ยมกรอบพระนะครับ นี่นี่นี่ดูงานกรอบพระงานกรอบพระ นะครับ นี่ นะครับเลี่ยมกรอบพระสุดยอดนะครับ ยังสวยนะครับ อันนี้เลี่ยมมานานแล้วเลี่ยมเลี่ยมมานานแล้วเลี่ยมปุ๊บเลยนะครับเลี่ยมมานานแล้วนะครับนะเลี่ยมกรอบพระนะครับ นะหลักๆก็ขายไก่อบโอ่งนะครับ สุดยอดเนื้อนุ่มยันยันด้านในนะครับ โอ้โหเครื่องเทศสุดยอดมาก <laughs> นะครับ โอเค ท่านใดมาก็แวะชิมกันได้นะครับ โอเคครับวันนี้นะครับผมครูเอ็มนะครับ อาจารย์สุรศักดิ์ก็ขอจากลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
อ๋อ